โยมพ่อ อาตมาอยากจะถามว่าในการมัดตราสังเนี่ย โยมพ่อใช้คาถาบทใดในการมัดตราสัง
ครับ ซึ่งผมทำงานเกี่ยวแก่กับคนตายมานี่เนาะ ก็เป็น 20-30 ปีแล้วนะครับ ผมก็ได้ตำราจากหนังสือของปู่ต้นนี่แหละ เพิ่นพิมพ์ไว้ในเรื่องของปู่ที่เพิ่นสอนไว้ว่าการมัดตราสัง การตายมาแล้วเนี่ย ก็หลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มีการมัดตราสัง ตานั้นหมายความว่าตราสังผูกเป็นสามเปาะ เปาะที่หนึ่งก็คือปุตโตหะเว คาถาบทหนึ่ง บทที่สองก็คือภริยังหัตเถ บทที่สามก็คือธนังกาเล ปุตโตหะเว ธนังกาเล ภริยังหัตเถ นะครับ หมายความว่าบทที่หนึ่งเนี่ย ความหมายถ้าจะแปลกันนะครับ หมายความว่าฮักลูกคือเชือกผูกคอ หมายความว่าฮักลูกฮักหลาน เป็นบ่วง ซึ่งเป็นบ่วง เป็นบ่วงฮัดเฮาไว้ บ่ให้เฮาหลุดพ้น ก็คือมีความห่วง ห่วงลูกห่วงหลานนี่ล่ะ ได้กินหยังอันดีๆ แซ่บๆ ก็คือแต่นำลูกนำหลาน อยากให้ลูกให้หลานได้กิน และเป็นบ่วงรัดคออยู่เนี่ย เพิ่นก็จึงว่ารัด ปุตโตหะเว เป็นเปรียบเสมือนบ่วงฮัดคอไว้
โอเค หนึ่ง
ภร